สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อป๊อปนะคะ วันนี้พี่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องคำนาม น้องๆรู้ไหมคะว่าคำนามนั้นคืออะไร ถ้าน้องๆยังไม่รู้จัก วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว ไปกันเลย คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ อาการ สภาพ และลักษณะสถานที่ ทั้งสิ่งที่มีชีวิต และไม่มีชีวิต ทั้งรูปธรรมและนามธรรม คำนามแบ่งได้ห้าชนิด หนึ่ง คำนามไม่ชี้เฉพาะ เรียกว่า สามัญนาม สอง คำนามชี้เฉพาะ เรียกว่า วิสามัญนาม สาม คำนามที่บอกลักษณะของนาม เรียกว่า ลักษณะนาม สี่ คำนามรวมหมู่ เรียกว่า สมุหนาม และ ห้า คำนามที่แสดงอาการต่างๆ เรียกว่า อาการระนามนั่นเองค่ะ คำนามไม่ชี้เฉพาะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สามัญนาม อีกครั้งนะคะ สามัญนาม เป็นคำนามที่เป็นชื่อทั่วๆไป เป็นคำเรียกสิ่งต่างๆ โดยทั่วไปไม่ชี้เฉพาะเจาะจง เช่น ปลา ผีเสื้อ คน สุนัข วัด ต้นไม้ บ้าน หนังสือ ปากกา เป็นต้นค่ะ คำนามชี้เฉพาะ เรียกอีกอย่างว่า วิสามัญนาม อีกครั้งนะคะ วิสามัญนาม คำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะเจาะจงของคน สัตว์ หรือสถานที่ต่างๆ เป็นคำเรียกเจาะจงลงไปว่า เป็นใคร หรือเป็นอะไร เช่น เด็กชายวิทยวัฒน์ จังหวัดอุดรธานี วัดท่าหลวง พระอภัยมณี วันจันทร์ เดือนธันวาคม เป็นต้นค่ะ คำนามที่บอกลักษณะของนาม เรียกอีกอย่างว่า ลักษณะนาม อีกครั้งนะคะ ลักษณะนาม เป็นคำนามที่บอกลักษณะของนาม เพื่อแสดงรูปลักษณะ ขนาด ปริมาณ ของคำนามนั้นๆ ให้ชัดเจน เช่น บ้านหนึ่งหลัง โต๊ะห้าตัว คำว่าหลังและตัวเป็นลักษณะนามค่ะ คำนามรวมหมู่ เรียกว่า สมุหนาม อีกครั้งนะคะ สมุหนาม คำนามที่ทำหน้าที่แสดงหมวดหมู่ของคำนามทั่วไป และคำนามเฉพาะ เช่น ฝูง หมู่ โขลง กลุ่ม คณะ เป็นต้นค่ะ คำนามที่แสดงอาการต่างๆ เรียกอีกอย่างว่า อาการละนาม อีกครั้งนะคะ อาการละนาม คำนามที่เป็นชื่อกริยาอาการ เป็นสิ่งที่เป็นนามธรรม ไม่มีรูปร่าง มักมีคำว่าการและความนำหน้า เช่น การกิน การเดิน การพูด การอ่าน การเขียน ความรัก ความดี ความคิด ความฝัน เป็นต้นนะคะ ต่อมาจะเป็นเกมนะคะ เพื่อจะทบทวนความรู้ว่าน้องๆจะจำได้หรือเปล่าว่าคำนามในชนิดต่างๆ เรียกกันว่าอย่างไร เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำนามไม่ชี้เฉพาะ เรียกอีกอย่างว่า หมดเวลาค่ะ เรียกอีกอย่างว่า สามัญนาม คำนามชี้เฉพาะ เรียกอีกอย่างว่า หมดเวลาค่ะ เรียกอีกอย่างว่า วิสามัญนาม คำนามที่บอกลักษณะของนาม เรียกอีกอย่างว่า หมดเวลาค่ะ เรียกอีกอย่างว่า ลักษณะนาม คำนามรวมหมู่ เรียกอีกอย่างว่าอะไรคะ หมดเวลาค่ะ เรียกอีกอย่างว่า สมุหนาม คำนามที่แสดงอาการต่างๆ เรียกอีกอย่างว่า หมดเวลาค่ะ เรียกอีกอย่างว่า อาการละนาม เรามาทบทวนความรู้กันอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สามัญนาม คำนามไม่ชี้เฉพาะ สอง วิสามัญนาม คำนามชี้เฉพาะ สาม ลักษณะนาม เป็นคำนามที่บอกลักษณะของนาม สี่ สมุหนาม คือคำนามรวมหมู่ และ ห้า อาการละนาม คำนามที่แสดงอาการต่างๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ น้องๆ คงจะรู้จักคำนามมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าเป็นอย่างไรมีกี่ชนิด น้องๆ ก็อย่าลืมทบทวนความรู้ทุกครั้งนะคะ เมื่อมีโอกาส แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ